สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะพัสดุจากข้าวฟ่างกันนะคะ นี่นะ มันไม่ค่อยเห็นหน้าเราอะ โอเคไม่เป็นไรเราต้องการให้ดูพัสดุนะนี่นะ ฟาง โอเคของข้างในก็จะมีเป็นเออคือถ่ายไปหลายรอบแล้ว ก็จะมีโฟรี thank you นะ โน้ต อ่านโน้ตกันก่อน โอ้ นี่ค่ะ โอ้ สวัสดีเป็นว่าปูคำ Channel เราไม่ได้ส่งอะไรไปให้เยอะนะ แต่ว่าก็ส่งแบบจริงใจ บ๊ายบาย ขอบคุณที่อ่านโน้ตนะ จุ๊บจุ๊บ ขอ thank you จ้า เห็นเราไหมอะข้างบนนั่นน่ะน่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ ช่างเถอะ แล้วก็ของข้างในนะคะก็จะเป็นที่ตั้งกล้องที่เราตั้งอยู่นะคะ วิธีตั้งก็จะมีอยู่ข้างหลังเลย แล้วก็จะมีไอตัวนี้นะคะแถม อะไรไม่รู้ทำเป็นแพ็กเกจสกุชี่ได้เลยนะ ก็ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะสามอันที่ตั้งกล้องสามอันนะ ก็จะมีเป็นไม้บรรทัด ก็ของประดิษฐ์นะคะ ฟางบอกว่าให้แจกนะคะ คนใน YouTube คนละหนึ่งอัน หนึ่งอันนะ แจกนะคะกฎกติกานะคะคือ หนึ่งนะคะ แป๊บนะ คือขอเคลียร์ก่อน หนึ่งนะคะ ก็ กดไลค์นะคะ ข้อที่สองกด subscribe นะคะ ถ้าเกิดไม่ subscribe ก็ตัดสิทธิ์เลยนะคะ นี่นะ ค่ะ สามารถเป็นสควิชชี่ไคเกอร์ได้เลย ดู นะคะ ก็วิธีใช้ก็จะมีข้างหลัง มีแถมเป็นสติกเกอร์นะคะ เอาไว้แปะกับผิวหนังนะคะ ก็กติกากดไลค์กด subscribe นะคะ งดหยาบใต้คลิปนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ชื่อเล่นที่อยู่ แล้วก็ ชอบเราหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ชอบเราหรือเปล่าเนาะ เพราะอะไรอย่างนี้ นะคะ นี่นะ คนที่ร่วมกิจกรรมอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีพี่ฟิล์ม น้องไม้ พี่บีม ใครอีก ข้าวฟ่าง เนเน่จัง แค่ห้าคนนะคะ คือข้าวฟ่างเราก็ไม่เอานะ ข้าวฟ่างที่ส่งมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาได้กลับเนาะ เขาจะเสียใจ คือ โอเคก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมทำกันเยอะๆนะคะก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ๋ออย่าลืมนะคะ เราก็จะมาแพ็คพัสดุต่อ แล้วเราขอใช้ซองเก่านะคะ คือ ไม่รู้จิ คือเราไม่ค่อยมีซองแล้วอ่ะ มีแต่ว่าเราเอาไว้ใส่ให้ลูกค้าเนาะ คือมันใส่ให้ข้าวฟ่างไม่ได้จริงๆอ่ะ แต่ว่ามันเขียนไปแล้วนะว่าเป็นชื่ออะไรใครนะคะ ไม่ใช่ชื่อข้าวฟ่าง โอ้ดี ให้เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนนะ โอเคไม่เอาอันนั้นก็ได้ เราให้เป็นถุงนี้ก็แล้วกันนะคะ โอ้ น่ารักอ่ะ นั่นคือซองเก่าของแตงโมนะคะ แต่ก็เก็บของของแตงโมไว้ เราให้เป็นนี่แป๊บนึงนะ เป็น กระดาษโน้ตนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะเราจะเอาของขายให้ฟังนะคะ เอาเป็นกระชับปองนะคะ เราให้ไปลุ้นเองนะจำไปแล้วนะ ไป แล้วก็จะมีเป็นสกุชี่โฮมเมดนะคะ เราเลือกเป็นบราวนี่ นะคะ ใส่ลงไปแล้วนะฟางให้ของเราเยอะอีกนะคะ ก็จะเป็น โดนัทนะ ไม่ค่ะไม่เอาดีกว่าเอาแค่นี้นะคะแล้วก็จะมีอีก ก็จะเป็นดอกนะคะนี่ เป็นลูกอม คือลูกอมเรามีเป็นตะกร้าเลยนะ มีลูกอมอันนี้นะคะ นี่นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าวฟ่างชอบกินอะไรนะคะ เราก็เลยใส่ไปให้นะคะ แล้วก็ไมมิ้นอีกอันนึงก็แค่นี้นะคะ ของอาจจะน้อยนะคะ แต่ให้ด้วยใจค่ะ นี่นะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เราจะไปให้ข้าวฟ่างนะคะ ข้าวฟ่างให้เราอย่างนี้ มันไม่ต่างกันนะ มันเท่ากัน แต่ในกล้องดูเหมือนของข้าวฟ่างจะใหญ่กว่า เนี่ยของฟางที่จริงซองเท่านี้ ของเราก็ซองประมาณ เท่าที่กล้องเห็นนะ อันนี้มันเล็กไปอ่ะ เนี่ย เออ ประมาณนี้แหละค่ะ เท่ากับซองพัสดุเลย ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ คลิปอัดยาวแล้ว บ๊ายบาย